สวัสดีคะ่ะท่านผู้ชมนะคะก็สวัสดี f c ทุกท่านนะคะยินดีตอนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะมาหอดมาถึงนะคะท่านผู้ชมอยู่ที่บ้านนะคะของเจ๊ตังคนภูไทยนะคะเพราะว่าเจ๊ตังเดินทางมาบ้านนะคะท่านผู้ชมนะคะมาขอตัวเลขกับอ่อไหานางพญานะคะสําหรับตัวเลขเนาะ ขอเป็นตำเล่านะคะสำหรับก้อนหนานนีนะคะตัวเลขของหายนั่งพญานะคะกับเขาสองซี่นะคะตำเล่าแล้วก็มาเวนอีกงวดหนึ่งคืองวดล่าสุดเมื่อกี้บ่เขาพี่น้องแต่ว่าเจตังจะขอกับหายนั่งพญาขอฝากเอฟซีในงวดน,นี้อีกนะคะสำหรับเมื่อกี้นะคะแอดกลับได้ไปขอกระปูองดำนะคะสำหรับเอฟซี F C, บางท่านก็บ,บอกว่าขอปูองค์ดำแล้วก็ขอ ไปทางลูกกอกแมวด้วยนะคะแอดก็ได้ไปขอมาหายแล้วแล้วก็ได้ทําบุญกับปูองค์ดําแล้วก,ก็ลูกกอกแมวเรียบรอยแล้วนะคะเมื่อหนีนะคะแอดก็เดินทางมาที่บ้านนะคะเพื่อที่ว่าจะมาขอตัวเลขให้นางพญานะคะเป็นตำเล่าให้กับเอฟซีนะคะที่บางท่านเพิ่นจะอยากขอมาว่าจุดตัวเลขของหายนางพญาด้วยนะคะเมื่อนีเฮาอยู่ที่เ พุ่มบานของเจตังนะคะท่านผูช้ชมขอเป็นตัวเลขโชคลาภเราจะขอเป็นตัวเลขโชคลาภกับรัฐบาลลาวนะคะในวันที่3กุมภาพันธ์นะคะพศ2568นะคะการขอขอบคุณนะคะสายบุญทุกทกท่านนะคะที่ได้รวมท่าบุญกับเ,เจตังมานะคะล้วก็ได้รวมทําบุญนะคะฝากให้ป้าล่ำนะคะให้ อาหารกับน้องแมวนะคะแล้วก็ถวยายผลไม้แล้วก็น้ํานะคะกับปู่องค์ดําวันนี้นะคะวันที่สองกุมภาพันธ์นะคะเจะตังก็ไปถวายปู่องค์ดํามาเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากถวายปูองค์ดํามาแล้วปุ๊บแอดก็เลยเดินทางมาที่บ้านนะคะเพื่อที่ว่าจะมาขอหานั่งพญามาฝากเอฟซีนะคะ ผู้ใดที่เขามาเล้วเขามาหอดเขามาถึงช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์นะคะให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะก่อนหน้านี้นะคะกะ็ถือว่าหลายปีที่ผ่านมานะคะ่ะเจ่ังเคยอขอกับหายนางพญายนี่จริงๆอ่ะเขาประมาณ12งหัวติดพอได้พี่น้องมันจะเป็นทั้งตำตำลาวตําน้อยจังสี่แม่พี่น้องแล้วก็รัฐบาลไทยกับสีบกเขาหลายซ้ำน้อยกับเล้านะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะแต่ว่าบางคลิปแอดก็ได้ลบออกไปแล้วนะคะช่วงนั้นมันก็บแบบว่าเอ่อบ,บ่บ่บ่อยากเอาตัวเลขน้อยใส่หลายสินะก็เลยเอาเน้นไปที่เอา่าเล่ากับปัฐบาลไทยเนาะพี่น้องเนาะสาหรับผู้ที่โชคดีเพิ่นก็เคยบูชานั่งพญาไปกับแอดนะคะเพิ่นบอกว่าเพิ่นโชคดีผู้ใดที่เคยเป็นเอฟซีนะคะ ที่เคยบูชานางพญาก,กับแอดไปแล้วโชคดมีมีโชคลาบนะคะเพิ่นกับมาเวามาเล่าซูฟังเพิ่นโชคดีแล้วเพิ่นกับย่างเฮ็ดปุดมานําอีกนะคะเดี๋ยวมื้อนี้ผู้ใดที่ได้เบิง่งเบิ่งแล้วถ้าเกิดว่าโชคดีมีโชคลาบนะคะถ้าอยากจะบูชานางพญาจัางทักแชทแอดไลน์เจตังมาได้นะคะเจตังมีแบ่งปันให้ f อนะคะแต่กับบ่อลหลนะคะ ถ้าสนใจก็สามารถทักแชทแอดไลน์มาได้เนาะล้าก็สำหรับสายบุญนะคะที่หายเจตตังนะคะทาบุญกับช่อฟ้านะคะล้วก็ถวายนา้ำถวายปัจจัยวัดบันโพธิสันตวัน,นะคะเมื่อวานแอดได้นำไปถวายาาปูเรียบร้อยแล้วนะคะอยู่ที่วัดบรนโพธิสันตวันวก็ขออนุมโมทนาสาธุกับทุกท่านนะคะที่ได้รวมทำบุญนะคะแต่ละสถานที่ ต่างๆนะคะตามจิตอธิษฐานของเอฟซีนะคะาว่าพี่น้องอธิษฐานวาแบบใดถ้าโชคดีมีโชคลาภจากมองไดมอนไดจากมองไดจากทีไดนะคะจากเลขตัวไดนพี่น้องอธิษฐานแล้วพี่น้องมีโชคลาภพี่น้องก็ถือว่าได้ทําตามสัจจะวาจาเนาะกระสำหรับผู้ใดที่โชคดีมีโชคลาภ ขอให้มีโชคยิ่ง,งขึ้นไปนะคะผู้ใดยังบุมีกับภาวน่าขอเอาเมื่อนีแล้วเข้าสิขอกับไหานางพญานะคะท่านผู้ชมป่าพี่น้องเดี๋ยวแอดจะขอลบตัวเลขตรงนี้ออกก่อนนะนี่เห็นว่าพี่น้องอันนี้จะเป็นตัวเลขสองสีเนาะสองสีสีสองนะคะ เห็นบ่พี่น้องนี่ที่มันเข้าลาวนะแต่ว่าบางคนก็อาจจะไม่ได้ดูนะคะอันนี้นะที่มันเข้าลาวเด้อเนี่เห็นบ่ที่ตัวเลขมันเข่าเล่านะคะแต่ว่าแอปจะขออนุญาตลบก,ก่อนเด้อลบเด้อจะขอใหม่นะคะขอใหม่ขอใหม่ เดี๋ยวเลอเอจะขอตัวเลขใหม่นะคะท่านะผู้ชมใครเข้ามาพิมพ์คำว่าสาธุสาธุเอาเด้อพี่น้องตังนโมสามจบเด้อพี่น้องนะคะแล้วก็ขอพ้อกับไายนั่งพญานะคะขอให้มีโชคลาภเด้อพี่น้องคะ่ะขอให้แตกสามตัวเด้อก็มีหลายๆคนนะคะที่เคยมาขอ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในหองเจตังและเพิ่นประสบความสําเร็จคนที่มากแก้บนนี่ประมาณสามคนพี่น้องนะคะแต่ว่าอาจจะบุกคอยให้นคนเขามาเขาเขามาในหองพระตรอดนคะส่วนหมากอาจจะมีคนแต่ภายในนะคะแต่บาเพิ่นขอแร้วเพิ่นประสบความสําเร็จนะคะของานได้งานของเงินได้เงิน้วก็ขอโชคได้โชคแต่ว่าเจตังนี่จะเน้นไปที่โชคลาภนะคะ สาธุด้วยกันนะคะค่ะท่านผู้ชมนะคะสําหรับท่านไหนเข้ามานะคะก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรอไปด้วยกันนะคะตั้งหน้าโมสามจบแล้วก็ขอพรกับ านางพญานะคะนางพญาขอพรโชคลาภนะคะหรือว่าใครที่เข้ามาติดตามรับชมอาจจะไม่ขอเป็นตัวเลขจะขออย่างอื่นก็ได้นะคะถ้าประส,สบผลสำเร็จก็ทำบุญกับนางพญาได้นะคะ มาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะก็ขอให้เอฟซีทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะน,น,นี่อันนี้เป็นโอ้อันนี้ดินดินหลวงปู่วงตัวนี่อันนี้ดินหลวงปูวง่วงนีหอนนดินหลวงปูวงดดวงปวง่วงในพน้องเก็บแตงอาม่านะคะสถานที่เอ่อ ปูสวงคนใช้ยู่นะดช้แตกแบบฟอมฟานะคะอันนี้จะเป็นดินลงปูสวงแล้วถ้าแะเอาเนี้ยใส่ ข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับตัวเลขนะคะตัวแรกนะคะก็ได้มาแล้วนะคะท่านผู้ชมตัวเลขตัวแรกนะคะเป็นเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชมสาธุสาธุสาธดสาธุกับนางพญายนะคะขอพรโชคลาภนะคะ ขอให้เป็นแนวทางนะคะสุกๆมันหวานโชคนทุกๆๆคนนะคะอันนี้ของนอนที่มั่น จกนต้มนั่น,นโอัเนาะวัดจกน,นต้มตัวแรกคือเลขหนึ่งนะคะใครก็มากดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชรก์ก,รก็ ขอให้โชคดีมีโชคด้านนะคะท่านผู้ชมขอให้เฮงๆปังๆังรวยๆวยเด้อพี่น้ง แคเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะก็ขอให้โชคด,ดีมีโชคลาภนะคะท่านผู้ชมขอให้เฮงๆปังๆเลยๆเ,เด้อพี่นอ้องใจเข้ามากนะคะขอให้สุคข,ขอให้มานขอให้ร่ำขอให้รวย ตัวแรกได้แล้วใช่ไหมคะเลขหนึ่งเนาะตัวแรกเลขหนึ่งเด้อพี่นองเด้อตัวแรกคือเลขหนึ่งนะคะใครเข้ามาแล้วขอให้กดไลค์กดแชร์น,นะคะขอให้เฮงๆปฟังๆรวยรยเด้อพี่น้องคะ ตัวที่สองน่าจะเป็นเลขศูนย์นะคะใครที่อยากจะบูชานางพญายะคะเดี๋ยวแอดจะให้ดูเนาะแอดจะใหเ้เบิ้งเด้อเหนผู้ใดโชคดีมีโชคลาภนะคะได้มาจากเอ่อพระอาจารย์นะคะอยู่ที่เอ่ออำเภอสามชัยนะคะเพิ่นไปได้มาแต่ทางเอ่อสุกโขทัยอยู่นาะพี่นอ้อง ใครที่อยากจะบูชาก็สามารถทักมาได้นะคะนี้ไม่เยอะนะคะตัวแรกจะเป็นเลขหนึ่งนะคะตัวที่สองเป็นเลขเก้านะคะท่านผู้ชมอ่าเดี๋ยวรอลุ้นตัวที่สามกันนะคะว่าจะได้ตัวไหน ใครเข้ามาก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะสาธุสาธุสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในสถานะที่นี้วันนี้ลูกจะขอพรโชคลาภกับหายนางพยานะคะขอพรโชคลาภเป็นตัวเลขของตำราวในวันที่3กุมภาพันธ์พศ2568นะคะท่านผู้ชม สำหรับท่านไหนนะคะที่อยากจะบูชานะคะได้ถ่ายเอฟซี่อก็ได้ี่น้องเด้นีน่นะคะนางพญานะคะท่านผู้ชมสำหรับท่านไหนที่อยากจะบูชานะคะการงานการเง,งินค้าขายร่ำรวยนะคะขอพรโชคลาบนะคะคิดฝังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งม,มา่นปรารถนานะคะ แอดได้มาเพราะความเชื่อนะคะก็เลยเกิดศรัทธานะคะแอดเคยขอขอแล้วก็ได้นะคะขอแล้วได้พอได้จริงๆแอดก็เลยไปบูชามานะคะอันนี้จะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องค่ะมันบเกิดขึ้นกับผู้ใดผู้ใดก็จะบ่รู้นะคะอันนี้มันเกิดขึ้นกับตัวเจ้าของเองนะคะก็เลยเชื่อพี่น้องก็เลยเชื่อนะคะ รับท่านในที่อยากจะบูชานะคะก็สามารถทักชแชทไลน์เจตังมาได้นะคะสำหรับ FC หลายๆท่านนะคะที่เคยบูชาไปแล้วเป็นยังไงบ้างโชคดีมีโชคลาบหรือเปล่าก่อนหน้านี้นะคะมีหลายท่านที่บูชาไปและโชคดีนะคะแล้วก็ทักมาบูชาอีกนะคะแอดก็ปล่อยไปแล้วแล้วก็แอดก็หยุดปล่อยนานแล้วนะคะอันนี้แอดเพิ่งจะมาเริ่มปล่อยในช่วงนี้ถ้าใครสนใจค่อยทักมานะคะราคาก็คุยกันทางโทรศัพท์นะคะท่านผู้ชม ถักหลังไหมเด้อพี่น้องถักหลังไหมนะคะอันนี้จะเป็นความเชื่อส่วนบุ้คลเด้นะคะสำหรับเอฟซีที่เพิ่นเคยอันบูชาปไป่นเสื้อ่นด้พินพ่นด้าหอีก่นกับเสื้ออีก่นกับบูชาปไปนะคะอยากให้เอฟซีชมเนะาะจ้าต่นกับพวกได้ว่านันเรื่อง น,นั้นพระได้พี่น้องแต่ว่าเป็น,ปนค,วความชอบนะจะตังกับบูชามากพี่น้องมีความศรัทธานะก็เลยบูชามาเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะว่าเจตังม,มีองค์ไหนบ้างเนาะช่วงรอตัวเลขนะคะตัวสุดท้ายเน,ะะนะาะเผื่อท่านผู้ชมอยากได้องค์ไหนก็ลองออแคปหน้าจอแล้วก็ทักมาหาเจตังนะคะงามบอกพี่น้อง สวยไหมคะนั่งพระยายนะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็ได้มาจากพระอาจารย์นะคะท่านผู้ชมถ้าใครอยากปูชาก็สามารถทักแชทแอดไลน์มาได้นะคะ ได้ท่านที่บูชาปไปแล้วเพิ่นกะบบผิดหวังด้พี่น้องเพิ่นกะบบผิดหวังอ่ะตัวสุดท้ายมาแล้วนะคะตัวสุดท้ายมาแล้วนะคะได้ตัวเลขมาก็คือหนึ่งเก้าศนนะคะหรือว่าศูนย์เก้าหนึ่งเดี๋ยวให้ดูตัวเลขนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดให้ทางนี้ดูก่อนให้ดูองค์พระแป๊บนึง ถ้ื่อท่านนหนสนใจก็ค่อยทักมานะคะท่านผู้ชมก็สามารถอธิษฐานนะคะว่าถ้าใครได้ดูคลิปนี้อธิษฐานขอเป็นสามตัวแตกหรือว่าสองตัวแตกก็แล้วแต่ท่านจะอธิษฐานถ้าท่านขอแล้วได้ในสิ่งที่ขอถ้าท่านอยากจะบูชาค่อยทักเจตังมานะคะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อเดี๋ยวให้ดูตัวเลขนะคะโค้งสุดท้ายนะคะ ท่านผู้ชมนะคะก็สําหรับทนาดนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะสําหรับคลิปนี้นะคะเป็นตัวเลขแนวทางของนางพญานะคะวันนี้ขอพรโชคเล่ากับนางพญาขอให้แตก3ตัว190-091ตับเล่น1 0 0 1 1 9 9 1 9 0 0 9นะคะเลข9กับเลข6กันไว้นิดหนึ่งอาจจะเป็น6-116-60-06นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านทุกไรค์ทุกแชร์ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะขอให้เฮงเฮงรวยรวยนะคะสำหรับท่านไหนที่โชคดีอยู่แล้วก็ขอให้โชคดีอีกนะคะสำหรับท่านไหนที่ยังไม่มีดวงยังไม่มีโชคใครที่ติดตามรับชมในคลิปนี้ขอให้ fc ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเจ๊ตังคนผุ้ไทยเจ๊ตังพารวยด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ